สวัสดีครับกลับพบกับ Sound Society by Alpine นะครับผมวันนี้ผมมีสินค้ารุ่นใหม่ล่าสุดที่แฟนๆ เครื่องเสียง Alpine นี่ตั้งตารอกันมากๆนะครับ เพราะว่าเราได้ไปโชว์ตัวครั้งแรกในงานมอเตอร์โชว์เมื่อต้นปีที่ผ่านมา แล้ววันนี้นะครับสินค้ามาถึงแล้วครับ เป็นสินค้ารุ่นแบบจอแบบ 2 ดินในราคาย่อมเยาวแค่หมื่นกว่าๆเท่านั้นในรุ่น IXEW 400E เป็นอย่างไรต้องไปชมกันเลยครับ รุ่นนี้นะครับใช้ชื่อว่า Multimedia Station ครับคือรองรับการทำงานเรื่องความบันเทิงที่อย่างหลากหลายมากครับ รุ่นใหม่ตัวนี้เป็นจอขนาด 7 นิ้ว เป็นแบบ Capacitive ครับเรียกว่าสัมผัสไว หน้าจอสวยมากๆครับ ตัวนี้จะไม่มีดิสนะครับ แต่รองรับเรื่องของการเชื่อมต่อความบันเทิงเนี่ยแบบดิจิตอลอย่างเช่น USB HDMI ต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมจะได้ให้ดูนะครับผม เรื่องแรกครับเป็น FM AM ครับ Radio นะครับก็เป็นหน้าจอขนาดใหญ่กดเปลี่ยนช่องสัญญาณได้อย่างง่ายๆครับแบบค้นหาแบบต่างๆ มีให้เลือกใช้งานนะครับ เรียกว่าสะดวกสบายมากๆครับผมในแบบ ในส่วนของ USB นะครับรองรับการทำงานถึง 3 รูปแบบก็คือมีเรื่องของเพลงนะครับ เป็นเรื่องของหนังนะครับ ไฟล์วิดีโอเนี่ยแหละ แล้วก็เรื่องของรูปภาพนะครับ เมื่อเราเข้าไปนะครับ จะมีให้ดูง่ายๆครับ 3 ฝั่งทางนี้ เพลงนะครับ ไฟล์วิดีโอ แล้วก็ไฟล์รูปภาพ ซึ่งตรงนี้ไฟล์เพลงรองรับถึงเรื่องของ MP3 นะครับ ไฟล์ FLAC ไฟล์ Wave ได้เลยครับ ส่วนไฟล์ที่เป็นเรื่องของ วิดีโอครับ ก็คือรองรับในส่วนของไฟล์พวกMP4 นะครับ AVI ต่างๆนะครับเรียกว่าเราสามารถทำให้มีเดียต่างๆเนี่ยที่เราดาวน์โหลดมาเนี่ยสามารถใช้งานได้เลยนะครับ ไฟล์รูปภาพก็สามารถใช้งานได้เช่นกันนะครับผมในการเชื่อมต่อ iPod หรือ iPhone นะครับก็คือเมื่อทำการเสียบเข้าไปแล้วเนี่ย เครื่องก็ทำการชาร์จไฟให้ด้วยนะครับ แล้วก็เข้าสู่โหมดของการฟังเพลงนะครับที่อยู่ใน Apple Music ตรงนี้ครับโหมดการค้นหาก็จะเหมือนอยู่ในเครื่องเลยนะครับ AUX ครับรองรับการเชื่อมต่อนะครับแต่ AUX ตัวนี้จะเป็น AUX แบบเสียงเท่านั้นนะครับผมก็คือเป็นซ้ายขวาจะไม่สามารถรับภาพได้นะครับในส่วนของ Bluetooth นะครับรองรับเรื่องของการสนทนาแล้วก็การฟังเพลงครับคือกดเข้าไปเนี่ยเราสามารถที่ทำการกดเบอร์โทรนะครับต่างๆ ได้สนทนาผ่านระบบเสียงได้เลยครับหรือเป็นการฟังแบบ ผ่านไร้สายครับทาง Bluetooth ครับผม ในส่วนของฟังก์ชัน HDMI ครับทำให้เราสามารถเชื่อมต่ออุปกรณ์ต่างๆได้อย่างมากมายหลายรูปแบบครับเช่นการเชื่อมต่อกับตัวสมาร์ทโฟนนะครับเราก็สามารถที่ทำการเชื่อมต่อแล้วนะครับแล้วก็ทำให้เราสามารถชมตัว YouTube ผ่านจากหน้าจอได้เลยครับเรียกว่ามีความคมชัดสูงมากครับผมแล้วก็มีคุณภาพเสียงผ่านจากเครื่องเสียงของ Alpine นะครับผม ตัวต่อไปครับก็คือเรื่องของการ setting ก็เรียกว่าตัวนี้มีระบบปรับแต่งเสียงต่างๆมาให้นะครับอย่างง่ายๆนะครับจอแบบ capacitive นะครับอันนี้ผมแค่ดูคร่าวๆก่อนเช่นเรื่องของ Sound Setting แล้วกันอันนี้ครับก็จะมี EQ ต่างๆให้เราเลือกใช้ครับผม หลายรูปแบบมากนะครับ ก็ปรับเรื่องของรูปแบบเสียงได้ด้วยนะครับ ปรับตำแหน่งของเสียงได้เช่นกันนะครับผมที่สำคัญครับ ถ้าใครเป็นรถที่มีรีโมทพวงมาลัยนะครับ เราสามารถทำการใช้ฟังก์ชันนี้ครับผม Steering Key Setting นะครับ ก็คือเมื่อเรากดเข้าไปเนี่ยเราสามารถที่ทำการเชื่อมต่อกับตัวรีโมทพวงมาลัยรถยนต์เนี่ยแล้วตั้งค่าคีย์ต่างๆเนี่ยให้มันสัมพันธ์กันนะครับทำให้เราสามารถสั่งงานนะครับผ่านจากตัวรีโมทพวงมาลัยเดิมได้เลย โดยที่เราไม่ต้องซื้ออุปกรณ์เสริมเข้ามาครับ และนี่นะครับก็คือเป็นรีวิวแบบสั้นๆครับของ IXEW 400E ที่เรียกว่าตัวนี้มีความครบครันในเรื่องของความบันเทิงครับ จริงๆแล้วเนี่ยตัวเครื่องยังสามารถรองรับอุปกรณ์เสริมต่างๆได้ครับ เช่นกล้องมองหลังครับที่เป็นฟังก์ชันใหม่ของ Alpine ที่รองรับกับกล้องที่เป็นแบบ Multi View นะครับสามารถดูมุมมองต่างๆได้ถึง 4 มุมมองจากกล้องตัวเดียวครับหรือจะเป็นการส่งภาพนะครับไปที่ตัว TV ด้านหลังนะก็สามารถทำได้เช่นกันครับผมเรียกว่าตัวนี้ตอบสนองความต้องการของคนรุ่นใหม่แน่นอนที่ต้องการเรื่องของความบันเทิงที่ไม่จำเป็นต้องใช้ดิจิตอลไปนะครับผมถ้าสนใจนะครับรีบติดต่อตัวแทนจำหน่ายครับผมบอกเลยครับว่าตัวนี้ฮอตมากๆครับแค่หมื่นกลางๆเท่านั้น IXEW 400E ครับและพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ